เฮ้ยเขียวว่าคุณดูเขียวอย่าเพลินน้องเล่นเกมอย่าเพลินน้องไม่เห็นเหรอพี่เล่นเกมอยู่ส้มก็เลยอ้าวอ้าวอย่าใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราไม่ได้ทำอะไรนายเลยส้มเราก็รักส้มเราก็รักพ่อเราก็รักพ่อไม่บวกกันสักทีเราให้มันจบๆกันไปเย็นเฮ้ยอ้าวอ้าว โอ้ยมันมาจากไหนไอ้เขียวอ่ะโอ้ ต้องใจเย็นแซกใจเย็นแซกใจเย็นใจเย็นใจร้อนไปไหนเล่าฮัลโหล ใจร้อนไปไหนเล่าไม่มีใครรีบเลยนะแซกนะใจเย็นใจเย็นเจ้าตูบใจเย็นเจ้าตูบเจ้าตูบใจเย็นนะเจ้าตูบ มันหลอกมาแล้วไงมาแล้วไงมันจะตีเลยสักที โอ้ย ว่าแล้วไงรอดักอยู่ว่า โอ้ย โอ้ยมันจะได้อยู่แล้วอ่ะตั้งเสาเสร็จแล้วอ่ะ ฟ้า ไอ้ลูกตาไอ้ลูกตาไอ้ลูกตามันรอเราอยู่มันรู้ว่าเราเป็นออฟก่อนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นจะต่ออย่าต่อเสาอย่าต่อเสาเฮ้ย เสาตัวนี้ขาดที่จบเลยนะ จอของเราทำไมอ่ะเพื่อนเจ้าเหรอแตกไป อ้าย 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 โอ้ย โอ้